สวัสดีครับผมกำลังพูดถึงความรู้สึก ซึ่งเราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองมันเป็นกระบวนการที่ผมใช้คำว่า REBIRTH เป็นการเกิดใหม่ ของ ของชีวิต แต่เป็นการเกิดใหม่ที่เรารู้สึกสดชื่น รู้สึกมีชีวิตชีวาตลอดเวลา เต็มไปด้วยพลังของความ ของความอ่อนโยนของความสุขุม ของความมีชีวิตชีวา โดยที่เรากลับมาเป็นตัวของตัวเอง เป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นอิสระ ผมอาจจะหมายถึงความตั้งใจอาจจะหมายถึงความปรารถนาแรงกล้า ที่จะรู้สึกกับชีวิตอย่าง ลึกซึ้ง สงบ แต่ถ้าว่ามีชีวิตชีวา มีพลังงานที่เรากำลังจูนตัวเองกับตัวตนใหม่ที่เรียกว่า Higher Self หรือเข้าไปถึงสนามพลังงานที่เราเรียกว่า Being ที่ความเป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีสติปัญญาอย่างล้ำเลิศคือเอาชนะ เอาชนะความคิด ไม่ถูก ควบคุมจากอารมณ์หรือติดยึดอยู่กับความ กับความรู้สึกบางอย่างที่มันคอย คอยครอบงำเรา ผมอาจจะหมายถึง being หมายถึงการเข้าถึงข้างในของจิต จิตใต้สำนึกอาจจะหมายถึงการเข้าถึงพลังงานของของพระเจ้า ที่มันกำลังพลุกพล่านที่มันกำลัง กำลังมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวเรา ซึ่งนั่นหมายถึงความรู้สึกที่มันอ่อนโยน ความสงบ ความรัก และความปรารถนาดีที่เราจะมีต่อชีวิตของเราทุกๆลมหายใจ กระบวนการเหล่านี้เราอาจจะใช้คำว่า mindset ชีวิต หรือเราอาจจะเรียกว่าการอัปโหลดโปรแกรมจิตของเรา ซึ่งมันคือจุดเริ่มต้นของการ reboot ของการ reset ตัวเราเองอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่เราใช้คำว่า fulfill เต็มที่กับชีวิต เต็มที่กับความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาดีที่เต็มไปด้วยความ อ่อนโยนความละเมียดละไม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงใครในโลกใบนี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงใครบนโลกใบนี้ ใช่ไหมล่ะ แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะ ที่จะ change ที่จะเปลี่ยนตัวเองที่จะเปลี่ยนแปลง โลกภายในของเรา กระบวนการของการ warp ของการจูนจิตหรือที่เรียกว่าการโค้ชแบบ REBIRTH Jumping คือการค้นพบตัวตนใหม่หรือตัวตนที่เป็นแก่นแท้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราอาจจะใช้คำว่า higher self แล้วมันเป็นการถอดวงจร ของ ของจิตเหนือสำนึก สลาย สลายอะไรสลายความรู้สึกที่มันติดค้างอยู่ในใจของเรา เอาชนะความคิดลบ แล้วเดี๋ยวนี้เราอาจจะใช้คำว่า positive thinking กระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตทั้งหมดที่เราเรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันคือการสั่นสะเทือนอนุภาพของคลื่นไฟฟ้า ของสนามพลังงานที่เรากำลังเชื่อมต่อกับ กับอะไรกับพระเจ้าในตัวเอง กับ อนุภาพของฮิกที่เป็นคลื่นไฟฟ้าที่สั่นสะเทือนอยู่ในสมอง อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ในชีวิตของเราเป็นคลื่นไฟฟ้าที่มันเกิดอานุภาพที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารกับพวกเราวันนี้คือการสั่นสะเทือนความรู้สึกของสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยสติปัญญา แล้วมันคือการจูนตัวเองตลอดเวลาที่เราเรียกว่า tune in ที่เราเรียกว่าการ reset ชีวิต reset จิต เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถออกจากคนเก่าออกจากโลกเก่าออกจากชีวิตเดิมๆที่เรามักจะเคยชินกับการยอมจำนนกับความรู้สึกผิด มาใช้ mindset ใหม่มาใช้วิธีการใหม่ที่เราเรียกว่าการ การอะไรการสร้างเครือข่ายของแอ็กซอนในสมองของเรา ที่ทำให้คลื่นไฟฟ้าที่ที่เรียกว่า neuron เนี่ยมันเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงข่ายของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์และความโชคดี ที่เต็มไปด้วยความสุขุมเต็มไปด้วยความรอบคอบ ให้หัวใจของเราทำงานเต็มร้อยให้ชีวิตของเรารู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง อย่าไป อย่าไปอธิบายตัวเราเองกับคนอื่น ให้เสียเวลาอีกต่อไปเพราะวันนี้เราได้รู้ความจริงว่า ชีวิตที่มัน fulfill ชีวิตที่มัน ที่มันทรงพลังเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตกผลึกจากการเจียระไนตัวเอง จากการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และค้นพบพลังงาน ของ ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่เราเอาชนะบททดสอบของโลก หรือความคิดตัวเองที่เรามักจะติดกับอยู่กับ ลูปหรือว่าวังวน ยิ้ม มองเข้าไปในดวงวิญญาณของเรา รู้สึกกับชีวิตของเราแล้วเราจะรู้เลยว่ากระบวนการ rebirth jump หรือว่า jump rebirth เนี่ยมันเป็นการ jump เข้าไปในจิตใต้สำนึกเพื่อจูน super consciousness หรือจิตเหนือสำนึกในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขความสำเร็จ หรือแม้แต่ความโชคดี ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแบบไร้ขีดจำกัดไร้รอยต่อ ไม่มี limit เป็น unlimited power อย่างที่โทนี่โรบินอย่างที่นโปเลียนฮิลอย่างที่ดอกเตอร์โจเซฟ หรือนักจิตวิญญาณทั่วโลก ค้นพบว่าจิตเนี่ยเป็นอานุภาพของพลังงานอันสูงสุดที่ทำให้เกิดแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความโชคดี เกิดขึ้นได้กับคุณเสมอเพียงแค่คุณเลือก ในสิ่งที่จะ ลิขิตชีวิตของคุณด้วยการตัดสินใจตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตแล้วคุณจะพบกับสุดยอดประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับผมอย่าลืมนะครับผมพร้อมที่จะถ่ายทอดกระบวนการของความรู้ของจิตวิญญาณของการตื่นรู้ของชีวิต อย่างสุดหัวใจให้กับพวกเราทุกคนมันคือศาสตร์ลับของจักรวาลมันคือสิ่งที่ใครก็แล้วแต่ทำแล้วก็สำเร็จ ขอให้เพียงแต่ว่ามีวินัย ตั้งใจจริง มี passion มีความหลงใหลกับมันมี แรงบันดาลใจมี inspiration มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มีพลังงานของหัวใจที่ทรงพลังของความรัก แล้วคุณจะเปลี่ยนโลกภายในเหมือนที่ผมกำลังค้นพบประสบการณ์นี้ แล้วด้วยตัวเองและนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ดกระบวนการของการ จำที่เราเรียกว่าการ rebirth jumping เป็นการจำจิตเพื่อค้นพบศักยภาพแห่งความสำเร็จอย่างแท้จริงแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ